สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม LINE RANGERS นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่กันนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ก็จะเอามาอัพ max นะครับผม รอบที่แล้วเอามา รีวิวกันใน เลเวล 140 นะครับผม แต่รอบนี้จะมารีวิวในเลเวล240 ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาอัพให้มัน max กันดีกว่านะจ๊ะพี่น้อง ช่วงนี้ลิ้นพันนะครับผม <coughs> พูดผิดๆถูกๆนะครับผม เอ้ย โอ้ โทษ ใช่พิเศษ อัพ max เลยแล้วกันนะครับ เรามีตัวค้ำอยู่แล้วนะ ปกติเราจะไม่ ปกติผมจะไม่อัพตัวป่วนนะ คือจะว่าไงอะ อยากอัพตัวอื่นก่อนอะ อยากเอาไปอัพพวกตัว damage ไม่ก็พวกตัวแท้งอะไรเงี้ย แต่ว่าคือผมมีตัว damage ตัวแท้งแล้วก็ตัวป่วน คืออัพมา อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าอัพตัวนี้ก็คงไม่เสียหายครับ น่าจะพอยืนได้อยู่นะ แล้วก็ นี่ครับ อย่างนี้เลย ครบ 3 4 5 ครบ 20 ตัวเลยนะครับ max แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพเป็น hyper นะ เพราะไม่มีของอัพ ผมเอาตัวไหนไร้สาระผมย่อย ทิ้งเลยแล้วกันฮะ ย่อยทิ้งเลย ตัวไหนไร้สาระย่อยทิ้ง ตัวนี้ ทำไมวะ ผมอัพเวลมันด้วย โอเค อีก 5 เวลครับ อีก 5 เวล 7 8 9 10 8 แล้วก็ โอเคครับ เรียบร้อยครับ max แล้วนะ โอเคนะครับ max แล้ว อัพเป็น hyper ได้ยังวะ ยังนะครับผม เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะอัพได้ไหม อยากใช้ hyper มากกว่านะ มันมีความสามารถ อุ๊ย เดี๋ยวอีก 3 ตัวเองนี่ เดี๋ยวดูกันครับ มันมีให้ตีไหม ถ้ามีเนี่ย เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ ไม่มีอ่ะ โอ้ แต่ มาหาทีมตีชิวๆ อันนี้ โอ้โห ลองดีกว่า มา อยากลองของหน่อย มาดูกันครับ ลองของครับผมบอกเลย ได้ของมาเราก็ จัดหนักฮะ ดูซิ ติดเย้ายวนไหม เมื่อกี้เหมือนติดนะ เหมือนติดด้วยนะครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ไหวเปล่า ติดเย้ายวนโชว์หน่อยลูก ผม ติดเย้ายวนเปล่า เราดูตัวหน้าสุดนะครับ โฟกัสไว้ มาดูกันนะ คืออัพมาใช้งานได้ดีไหม โอ้โดนขีปนาวุธด้วยไม่ตายนะครับ เอา เบล เอาเบลเข้ามาใช้ลูกเย้ายวนเบลให้ดูหน่อย เย้ายวนเบลให้ดูหน่อย คือเห็นนิดหน่อยนะ คือบางตัวเนี่ยผมเห็นว่าติดเย้ายวนนะแต่ว่า ส่วนมากเนี่ยตาย <laughs> ตายก่อนนะครับผมคือติดเย้ายวนนะแล้วก็ตายเลยนะครับ คือติดเย้ายวนแล้วก็ตายเลยนะครับ ตายในที่นี้ไม่ได้ตายเพราะติดเย้ายวนนะ ตายเพราะคนในทีมมันตีนั่นแหละครับผมคือติดเย้ายวนแล้วสักพักก็ตายเนี่ยปะ ตอนนี้ เราได้รีวายมาอยู่ทีมตัวเราทีมตัวเองแล้วนะครับผม ส่วนเบลเนี่ยเห็นนะส่วนใหญ่เนี่ยไม่ติดสตันก็ตาย <laughs> ไม่ค่อยเห็นติดสักเท่าไหร่นะครับเย้ายวน <coughs> โอ้ย โอ้ย พริกไทยติดจมูก ไปกินกุ้ง มากันต่อดีกว่านะครับทีมนี้เลยแล้วกันนะเอาให้รอด นะครับผม จะรอดไหม ทีมนี้ เราไม่ no item นะครับ ใช้ skill ป้องกันสุด ฝีมือเลย ดูนะครับจะติด เอเลนเนี่ยดูยากมากนะเพราะว่าเอเลนมันทะลุไปข้างหลังอยู่แล้ว skill อะ เราก็เลยดูไม่ออกนะครับว่ามันติดนี่มูลดุริยางค์ hyper ครับผม ทีมของเขาก็ของเราก็มีของเขาก็มีนะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มูลดุริยางค์นะครับเมื่อกี้ติดอยู่นะครับผมแต่มันดูยากนะเพราะว่าผมก็มีดุริยางค์ด้วยไง อ๋อฝั่งนู้นติดเอเลนผมซะงั้นนะเอา โอ้ผมอัพเอเลน max แม่งดูจะคุ้มกว่าปะวะนี่ขนาดยังไม่อัพเอเลน max นะยังได้ขนาดนั้น เราอัพคุ้มแล้วใช่ไหมเนี่ย คุ้มไหมไม่รู้นะ แต่ได้คอนเทนต์นะผม <laughs> โอ เคครับ ติด stun ไปนะเย้ายวนติดไหมติดเย้ายวนนะครับผม เอาติดเย้ายวนแล้ว ไหวเปล่าไหวเปล่า คือก็ติด ให้เห็นอยู่นะครับบ้างนะ ได้อยู่ นะครับติดเย้ายวน skill มันโกงนะอย่างที่ผมบอกอะโกงนะครับแต่ว่าแค่มันยังไม่ค่อยแปลกใหม่นะ อย่างที่ผมบอกไปผมก็ไม่ได้พูดผิดนะครับผม ไม่ได้แปลกใหม่อะไรทีแรกก็หวังว่าแปลกใหม่เนี่ยผมคิดว่านะถ้าไม่ใช่ว่า ถ้ามันเป็นอนิเมะเนี่ยแปลกใหม่ในที่นี้เขาอาจจะหมายถึง skill แปลกใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่ได้แปลกใหม่อะไรก็ skill ธรรมดาคือแบบ มีทั่วไปนะแต่ว่า skill มันโกงนะบอกไว้ก่อนใครจะสุ่มก็ได้นะครับไม่สุ่มก็แล้วแต่นะครับได้หมดเลยนะ คือ อาจจะเห็นนะครับว่ามันไม่มี damage แต่ว่าถ้าใครที่ เคยเจอเจมมืดนะครับผมอาจจะ คิดใหม่ได้นะครับผมว่าตัวนี้คล้ายๆกันนะครับเหมือนเจมมืดเลยนะครับผมคือตัวเองอะไม่มี damage หรอก แต่ skill อะป่วนมากๆครับผมคิดว่าตัวนี้ก็คงจะพอๆกันนะ คือป่วนพอๆกันคือเย้ายวนเนี่ยติดเย้ายวนนะครับ ผมก็จะปล่อยให้มันเยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับผม เห็นปะ ตอนนี้คือมูริยังเราก็ไปติดเย้ายวนเขาด้วยนะ ไปติดเย้ายวนเยอะๆลูกเอ้ย ติดเย้ายวนเยอะๆเลย อยากได้ชินจังนะพุ่งตรง ที่จริงอ่ะคือถ้าได้ชินจังมาอัพชินจัง max ก่อนเลยนะครับแต่ว่าได้ตัวนี้มาก็อัพตัวนี้ max เลยฮะ ส่วนตัวเราก็ชอบตัวป่วนด้วยนะครับผมแต่ว่าคือผมไม่มีดาวินชีนะ ก็เลย ไม่ได้เล่นทีมป่วนนะครับผมตอนนี้เล่นเป็นทีมสายโจมตีอยู่นะครับ สายแบบทะลุทะลวงอ่ะจะเห็นได้เลยว่าทีมผมจะเน้นทะลุทะลวงเข้าไปมากกว่านะแต่พอได้ตัวป่วนมาก็รู้สึกอ่ะได้อยู่นะครับผมทีมนี้เลยแล้วกันนะมากันต่อ ติดเย้ายวนอยากเห็นติดเย้ายวนชัดๆอะมีปะเห็นกันชัดๆโชว์ให้ดูหน่อยสิลูกเอ้ยอยากเห็นอะ ติดเย้ายวนหรือยัง เอเลนนี่โหผมน่าจะอัพเอเลน max ว่ะแม่งเสียดายมากแต่ว่าคือธาตุไม้อะ อัพเยอะแล้วไงไม่อยากอัพอะ ธาตุไฟนี่ก็เลยธาตุไฟนี่ก็อัพแล้วนะแต่ว่าด้วยความที่อัพมาตัวเดียวก็ เลยคิดว่าอ่ะอัพไปอีกตัวคงไม่เสียหายนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยถ้าผมจะใช้กบนะครับผมจะอัพตัวธาตุน้ำแล้วนะไม่อัพตัวธาตุไฟธาตุไม้แล้วนะครับเพราะว่าอัพมา2อย่างอย่างละ2ตัวแล้วนะ เหลือแค่ธาตุน้ำที่ยังไม่ได้อัพ max นะครับผมยังไม่ได้อัพ max สักตัวด้วยแล้วก็ เรนเจอร์โคโลโบธาตุน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีด้วยนะครับผมอย่างทีมผมเนี่ยก็อาจจะมีบ้างนะครับผมอย่างเช่นพวก ตัวอะไรอะ ฮิตากินะครับผมนะครับแล้วก็ตัวเนเน่หรือเปล่าเนเน่ธาตุไฟหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ฮิตากิอันแน่ๆแล้วอะธาตุน้ำนะครับผม ก็เลยคิดว่าเอามี ธาตุน้ำเนี่ยมีแต่แท้งอย่างเดียวเลยนะครับ ยังไม่มีตัว damage เลย ก็เดี๋ยวจะรอสุ่มโคโลโบต่อไปนะครับเรื่อยๆ จนกว่าจะได้นั่นแหละ ซึ่งเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ก็จะสุ่ม ไม่สุ่มดีกว่า ตั้งแต่วันนี้ไปก็จะเก็บ ruby ไว้ยาวๆ1เดือนนะครับ พอ เดือนเป็นเดือนโคโลโบหน้าเนี่ยก็จะสุ่มให้หมดเลยนะครับ ส่วนตั๋วเนี่ยในเดือนนี้ก็จะเก็บไว้สุ่มเดือนหน้าเลยนะครับเพราะว่าเดือนนี้ได้ตัวแล้วก็ไม่อยากได้เพิ่มแล้วนะเดี๋ยวมันจะโลภเกิน ติดเย้ายวนด้วยวะเมื่อกี้ทนายเขาติดเราติดเย้ายวนแล้วผมด้วยนะครับเอ้ย เจอทีมประมาณนี้อีกแล้วนะตีเลยแล้วกันอยากได้ธาตุมืดนะพุ่งตรงนะครับคือจะเก็บตั๋วไว้แหละผมจะเก็บตั๋วไว้นะครับ เอาไว้สุ่มธาตุมืดนะครับ อยากได้จริงๆธาตุมืดธาตุแสงเนี่ยธาตุมืดก็อยากได้ตัวบอส ไม่ใช่บอสเบสบอลนะครับผม ตัวมันค่อนข้างจะ ครบครันนะครับผมเหมาะสำหรับทีมอย่างผมมากๆทีมนี้เหมือนจะรู้สึก สู้ยากอยู่นะ แต่ยูนิบินเขาก็ไม่มีปัญหาครับเราสู้ได้ ติดเย้ายวนไหม ติดเย้ายวนนะครับเห็นไหมไม่ติดเย้ายวนด้วยเอาเข้าไปฮะ บอกเลย ไม่ธรรมดาครับ ปล่อยเย้ายวนเยอะๆเราชอบครับ ของดีของชอบ โอเค แถมเรามีตัดฮิวด้วยนะครับผม มีตัวตัดฮิวด้วย เอา โชว์เลยลูกเอาความโหดเขาว่า ติดยัง ติดเย้ายวนบ้างปะ เมื่อกี้ผมตาเบลอไปแป๊บนึงด้วย เหมือนจะง่วง ติดเย้ายวนแล้วนะครับเห็นละ เจ๋งว่ะ เย่ เอเลนก็ทะลุไปข้างหลังนะครับพูดเลยว่านี่ดูบาว เจ๋งไหมเจ๋งไหม ติดเย้ายวนนะครับแล้วก็ พอหายติด buff เย้ายวนก็จะกลับมาเป็นคนปกตินะครับผม แต่ก็ไอ้ skill นี้ก็ทำให้ ranger ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ unit บินนี่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมโดนตีตายแบบง่ายๆนะครับผม ชิวๆริวจิตสัมผัส ชนะยัง ชนะเหอะโอ้ยง่วงแล้วจบ งั้นวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับพูดตรงๆว่า รู้สึกเล่นง่ายขึ้นเยอะนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอัพตัวนี้ max หรือเปล่าแต่ว่าคือที่ผมเล่นตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันรู้สึกชิวๆว่ะ รู้สึกแบบเหมือนทีมเราโหดขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะอัพตัวนี้ max นะครับ ก็อยู่ที่ คนเล่นด้วยแหละบางทีบางคนเนี่ยอัพตัวนี้เข้ามาใช้เนี่ยอาจจะแบบรู้สึกไม่ถูกโฉลกก็ได้แต่ว่าสำหรับผมแล้วรู้สึกพอใจนะที่อัพมัน max นะครับแต่ก็ลังเลนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ เอเลนโอ้โหขนาดยังไม่อัพ max นะไปได้ขนาดนั้นนะถ้าอัพ max เนี่ยอาจจะโหดขึ้นก็ได้นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่า กบ อะไรเงี้ยมันก็เก็บได้ใหม่อยู่แล้วนะครับต่อไปก็คงอาจจะอัพเอเลนไม่ก็อัพตัวธาตุน้ำนะครับผมต่อไปงั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ see you again ครับ